สวัสดีค่ะ Idea Coffee นะคะ วันนี้เรามีตัวเครื่องชงมือสองสภาพสวยๆ มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้มาจากแบรนด์ Carimali ค่ะนะคะ ซึ่งแบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อนะคะ อยู่ในตลาดแล้วลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็เลือกในส่วนของการใช้งานตัวเครื่องตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งเครื่องเลยนะคะ ซึ่งดีไซน์นะคะรวมไปถึง ตัวริ้วรอยนะคะ การใช้งานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะคะตัวเครื่องนะคะเรามีการล้าง overhaul นะคะ ในส่วนของตัวหม้อต้ม O-ring นะคะ แล้วก็เช็คนะคะอะไหล่ต่างๆเนี่ยให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาโชว์ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ว่าฟังก์ชันรวมไปถึงปุ่มกดของเขานะคะ ตัวนี้หรือการสกัดกาแฟเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะเรามาดูนะคะในส่วนของตัวฟังก์ชันของเขานะคะ ตัวนี้หลักๆเลยที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีหน้าจอ display แสดงผลในส่วนของอุณหภูมินะคะ ในหม้อต้มนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อตัวเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วนะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็จะมาดูที่ตัวเกจวัดแรงดันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะโชว์ทั้งตัวอุณหภูมิในหม้อต้มแล้วก็ในการสกัดกาแฟด้วยนะคะ มาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 7-10 บาร์ อันนี้ขึ้นอยู่กับสูตรของทางร้านเราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ แล้วก็ steam นะคะมีทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คทีละข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบระบบปิดเปิดแล้วก็จะมีเลเวลให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเทเป็นลาเต้อาร์ตหรือว่าจะเป็นคาปูชิโน่อันนี้ลูกค้าก็สามารถ steam ได้อย่างง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะ steam ออกแบบสี่ทิศทางนะคะ แล้วก็ไม่มีรั่วซึมนะคะ เราเช็ค O-ring ให้หมดแล้วค่ะ ตัวน้ำร้อนนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นแบบ2เลเวลนะคะ กดง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเผื่อบางร้านเนี่ยอาจจะมีการชงชากาผงโกโก้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเลือกใช้จากตัวน้ำร้อนตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มกดของเขานะคะ จะมีตัวไฟ LED นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะง่ายต่อการมองเห็นและการใช้งานของบาริสต้าด้วยนะคะ ส่วน steam อีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามา test กันก่อนเนาะ steam ของเรานะคะ ก็แรงเท่ากันนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็เวลาใช้งานนะคะ ปิดขึ้นลงเนี่ยก็จะทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นด้วยค่ะเดี๋ยวเรามา test ปุ่มกดนะคะ ตัวปุ่มกดนะคะ ตัวนี้ยังใช้งานได้ดีทุกปุ่มนะคะ กดง่ายนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของตัวระบบ Pre-infusion หรือว่า Pre-brewing ให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะจะเห็นว่าน้ำจะตัดช่วงไปแล้วก็ปล่อยพรมน้ำออกมาใหม่ ก็จะช่วยในเรื่องของการสกัดกาแฟนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับตัวเครื่อง Carimali ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม manual นะคะ เราสามารถชงกาแฟทั้งสองหัวพร้อมกันได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งนะคะ ในส่วนของให้กาแฟหยุดอัตโนมัติได้ถึง4ปุ่มเลยนะคะ ตัว Pre-infusion หรือ Pre-brewing เขาจะมีแค่1กับ2นะคะ ส่วนตัว 1 แก้วใหญ่กับ 2 แก้วใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ long shot นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีในส่วนของตัว Pre-infusion เนี่ยค่ะปุ่มยังกดง่ายใช้งานได้ดีทุกอันเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสกัดกาแฟให้กับลูกค้าดูค่ะ ค่ะสำหรับการสกัดกาแฟนะคะ ตรงนี้เราลืมพูดไปจุดข้อดีของเขานะคะ ตัวนี้มันจะมีตัวถาดรองให้ด้วยสำหรับลูกค้านะคะ ที่ถนัดเป็นแบบแก้ววางเลยอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็สามารถพับขึ้นแบบนี้ได้ หรือว่าจะลองเป็นแก้วตวงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้สกัดกาแฟออกมาได้เงียบนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยมอเตอร์นะคะ แล้วก็ตัวปั๊มยังทำงานได้อย่างปกติเลยนะคะ แล้วก็ ตัวกาแฟนะคะถือว่าไหลออกมาได้ค่อนข้างดีเลย แต่อันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าทางลูกค้านะคะ มีการปรับในส่วนของตัวกาแฟอย่างไรบ้างนะคะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวเครื่อง Carimali ตัวนี้รีบจับจองกันเข้ามานะคะ เพราะว่าเครื่องสวยๆแบบนี้หายากมากค่ะ